อันนี้คือเหม็งมะพร้าว เหม็งมะพร้าวคืออะไรพี่เป้
ก็เป็น กะลาดีๆนี่นะฮะ
เออ
<laughs> แม่วาชิ
พาไปกินกะลา เดี๋ยวนะคะ ขอแม่นั่งเก้าอี้หน่อยแม่จะขมำ
เออกะลาดีๆนี่แหละ
เฮ้ยนี่เรา เธอ วันนี้แม่พาเธอมากินกะลามะพร้าวค่ะ
เออ
แต่ลักษณะมันประมาณไหนอะ
เป็นกะลาเป็นที่ยังไม่แก่กำลังอ่อนๆกรุบๆอร่อย
อ๋อ
มันจะมีความหวานในตัวนิดหน่อย
อันนี้เราแกงแบบบ้านๆเลยเนาะแกงแบบบ้านๆเลย
แกงแบบพื้นบ้านเลยครับเป็นสูตรต้นตำรับของชุมพรเลย
อ่ะทีนี้ฉันลืมไปเพราะว่าเมื่อกี้ตื่นเต้นกับการที่ว่า
อ่ะ
พี่เป้จะทำกะลาแล้วนะ
อืม
ทำเหม็งทำเหม็ง
เขมรเขา
อ่ะฉันแนะนำก่อน
ครับ
แนะนำตัวค่ะพี่เป้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่เป้นะฮะเป็นประธานของ ศูนย์ปราชญ์หรือธนาคารภูมิปัญญา ตรงนี้นะครับก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
พี่เป้เรามีโครงการดีๆอะไรในศูนย์ปราชญ์นี้บ้าง
ก็กิจกรรมครับ
คร่าวๆ
กิจกรรม กิจกรรมเรื่องเป็นเรื่องๆไปเนี่ยใน
เฮ้ยพี่ต่อคุยต่อเมื่อกี้ขาดตอน พี่เป้เมื่อกี้ถามพี่เป้ถึงเรื่องโครงการดีๆของศูนย์ปราชญ์ ตรงเนี้ย เราใช้ชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้อีกทีดิศูนย์ปราชญ์อะไรนะอะไรที่
ที่นี่ใช่ไหมครับก็จะเป็นใน ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตำบลหนองสนนะครับหรือธนาคารภูมิปัญญาศูนย์ปราชญ์นั่นเองนะครับก็
อ่าฮะ
จะเป็นแห่งเดียวของตำบลบางสนนะครับที่รวม
เออ
ผู้มีความรู้ด้านปราชญ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือเรื่องผ้ามัดย้อมหรือเป็นอีโคปรินท์นะครับในกิจกรรมของเราจะมีหลากหลาย
เออเออเออ เออ เออเออ เออ
รวมถึงการท่องเที่ยวด้วย
กูรู้ว่างั้น
กูรูครับ
แล้วถ้ากูไม่รู้อย่างแม่วชินี่มาได้ไหมกูหมายรู้
ก็ มา <laughs>
กูไม่รู้
แม่วาชีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะ
มาเป็น
<laughs> เป็นสิ่งที่จำเป็นมากอ่ะ
มาเป็นแบบมึนมึนมาตีรวนหมด วันนี้พาพี่เป้มาทำโชว์เฉยๆนะพามาทำโชว์ทำแบบว่าบ้านๆเลยทำแบบดิบๆเถื่อนๆเลยนะ
โชว์เฉยๆบ้านๆเลย มันนี้ อันนี้ วิธีการแกะ
อ่า
เมงมะพร้าวนะครับ
เออเออ
ก็เป็นมะพร้าวยกตัวอย่างเป็นมะพร้าวเป็นลูกๆนะครับแบบนี้
อ่ะอ่ะ
แล้วเราก็ผ่าสมมติว่าผมผ่าแล้วนะฮะก็ผ่าออกมา
เออเออเออ
เป็นอย่างนี้
เงียบ
เป็นอย่างนี้นะครับ พอผ่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับ
เออ เออเออ
ทีนี้พอผ่าออกมาแล้ว เราไม่ต้องควัก ทีนี้เราต้องการคือจะปาดไปเลย
เออ เดี๋ยวแม่
มันไม่ใช่แข็งนะครับไม่ใช่แข็ง
เออเออเออ
ไม่ใช่แข็งเนี่ยปาดไปเลยเป็น
เขาเรียกว่ามะพร้าวอย่างนี้เรียกว่ามะพร้าวพอเป็นเหมง
พอเป็นเหม็ง
อ่าพอเป็นเหมง
พอเป็นกะลาอ่อนๆปาดไปเลยครับเนี่ยปาดไปเรื่อย
อืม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  เออพามากินกะลา
ๆปาดจนพอใจว่างั้นเถอะไม่ใช่
เออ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 พอใจ
เอาจนพอใจ
เอาจนที่บายใจอ่ะแม่ไม่สามารถก้มได้นานเดี๋ยวหัวจะขมำไป อ่า
วันนี้เราก็จะมาทำเมนูแกงเมงมะพร้าวกับหอยภูกัน
เออหอยภูกันเป็นไงอะเธอ
โอ้โหหอยภูกันเนี่ยเป็นหอยสองฝาแล้วสามารถที่พองมคำหอยขึ้นมาจากป่าชายเลนได้เนี่ย
คำหอย
เอาไปลวกน้ำ กินได้เลย ลวกน้ำร้อน
ลวกพอสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พอสะดุ้งแล้ว
หอยสะดุ้ง
หอยสะดุ้งแล้วกินคำนั้น
ไหนทำท่าหอยสะดุ้งดิ
<laughs> ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเออนั่นแหละ
เออเออ เออ เออขำว่ะ
เออ
เออเดี๋ยวเราไปดูหอยผู้กันกันนะ
เดี๋ยวไปดูหอยผู้กันอีกทีหนึ่ง
เออเดี๋ยวค่อยไปดูหอยผู้กันอันนี้เราดูเหมงละเราดูเหมง
ดูเหม่งมะพร้าววิธีการเอาเหม่งมะพร้าวออกจากเปลือกมัน
อื ม เออเออเออ คนเราก็ชักสรรหากินเนาะ
ครับ
ไอ้นู่นก็กินได้นี่ก็กินได้อะไรเงี้ย
แต่ส่วนที่ถามว่าน้ำเนี่ยก็คือใส่น้ำเกลือไปด้วย
เออเพื่อ
เพื่อไม่ให้ เหม่งมะพร้าวมันดำเพราะหลังจากที่เรา
อ๋อ ใช่
ทำอย่างนี้เสร็จเราก็จะเอาส่วนนี้ไปล้างน้ำพอล้างน้ำสะอาดแล้วเราก็จะ เอาไปลวก
เออ
ใช้คำว่าลวกนะฮะเหมือนลวกผักทั่วๆไปแล้วหลังจากนั้นก็ เข้าสู่กระบวนการในการแกงเหม่งมะพร้าว
ลวกนะไม่ใช่ต้มนะ
ครับลวกแค่ลวก
อืม อืมอืม
เพราะเนี่ยอย่างนี้กินได้เลยกินได้เลยนะ
นี่มันเป็นเมนูพื้นบ้านเลยใช่ไหม
พื้นถิ่นพื้นบ้านเลย
พื้นบ้านพื้นถิ่น
นะครับเป็นเมนูที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเลย
อืม
โดยเฉพาะเป็น เมนูที่คำว่าแกงเมงพร้าวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นถิ่นของภาคใต้ นะแต่นี้ทางหลายที่และหลายแหล่งทั่วไปเนี่ยก็
อืม
เอาเริ่มนำไปใช้
อืมอืมอืม
แล้วแกงเมงมะพร้าวที่นี่สำคัญที่สุดก็คือกะปิ
เออ
กะปิก็เป็นกะปิหน้าทับด้วย
เออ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 
ซึ่งปีหน้าทับเนี่ยมันเป็นกะปิที่ ในอ่าวบางสนนะคือหน้าทับใช่ไหมฮะทีนี้น้ำมันวนเป็นอ่าวซึ่งมีคลองป่าชายเลนซึ่งเป็นไหลเชื่อม
เออเออเออ เออ
สู่ทะเลนะครับจากนั้นแล้วก็เป็นในอ่าวที่เป็นเลนมีเลน
เออ
แล้วเวลาน้ำมันวนมาเนี่ยเวลาเคยมันเข้ามา เคยเข้ามาปุ๊บเนี่ย เคยมันก็จะเป็นสีสวยด้วยออกสีชมพู ซึ่งเป็นกะปิที่สีสันสวยงามกว่าทุกที่
เออ เออเออเออ
แล้วที่โดยเฉพาะในบางสนเราเนี่ยทำกะปิ
เออ
ไว้ทานหรือไว้จำหน่าย
เออ
ไม่พอต่อความต้องการของลูกค้าด้วย
จริงจริง
จริงแล้วเพราะว่ากะปิของ บางสนเราเนี่ยนะต้องใช้คำว่าบางสนเลยว่า
อ่า
คุณภาพ และโดยเฉพาะกะปิขัดน้ำ
ใช่ใช่
ประกอบอาหารไม่ต้องแค่ เอากะปิอย่างเดียวกับมะม่วงเบาชุมพรนะโอ้โหสุดยอด
โอ้โหสุดยอด
สุดยอด
ร้อยร้อยแรง
ร้อยร้อยอย่างแรงอ่ะ
อืมร้อยแรง
แรง แล้วก็ไปผนวกกับที่นี่มีของดีมากมาย โดยเฉพาะข้าวเหลืองปะทิว ข้าวเหลืองปะทิวเนี่ยมีความเป็นมามากมาย
เออ
เดี๋ยวค่อยไปเล่าสู่กันฟัง
เป็นข้อเรื่องไป
เป็นเรื่องๆไป
โอเคโอเค
เป็นเรื่องๆไป
ทุกคนระหว่างที่รอพ่อครัวของเราพี่เป้ แกะหอย ทำหอย แกงหอย แม่จะพามาดูความร่มรื่นของศูนย์เรียนรู้ศูนย์ ประ จำชื่อไม่เคยได้เลยศูนย์ปราชญ์ ของพวกเรา <laughs> ความจำเสื่อม นี่นะคะ จะใช้สถานที่ตรงนี้นะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็ พอเวลาที่เรามี ผู้รู้มีกูรูเรื่องอะไรปราชญ์ชาวบ้าน เรื่องอะไรน่าสนใจอะนะเราก็จะมารวมตัวกันที่นี่ เนาะ แล้วก็ คืออย่างตัวแม่เนี่ยแม่คิดว่าการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดอะ เนาะไม่มีที่สิ้นสุด เราก็ ต้อง เรียนรู้กันเยอะๆเพื่อที่คือโลกเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ทุกวันเนี้ยการตลาดอะมันกว้าง มันพัฒนาไปเร็ว ไม่ว่าจะมี นวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องการผลิต ตั้งแต่นวัตกรรมที่ มันพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ในขั้นตอนของผู้ผลิตเองเกษตรกร เนาะหรือแม้แต่นวัตกรรมด้านอาหารอย่างเงี้ย มันหยุดไม่ได้ไงมันต้องเรียนรู้ คือถ้าเราหยุดเมื่อไหร่เนี่ยเราจะโดนคนอื่นเนี่ยแซงหน้าไปเลย เพราะฉะนั้นชาวบ้านต้องเรียนรู้ให้รู้มากที่สุดเนาะให้รู้มากที่สุดว่าโลกเราเนี่ยมันเป็นยังไงทีนี้พี่เป้ก็เลย พี่เป้แล้วก็กลุ่มพวกเราเนี่ย ก็เลย รวมตัวกันเนาะแล้วก็ มาทำตรงนี้ ก็เพื่อชุมชน เพื่อตัวเราเองด้วยเพื่อชุมชนด้วยนะมันต้องไปด้วยกันอ่ะวินวิน ใช่ไหมจะมีมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเดียวมันก็ไม่สนุกอ่ะ ถ้าเราทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างเงี้ยคนนี้ถนัดอะไรคนนี้ถนัดอะไรก็อย่างที่เคยบอกว่ามันไม่มีใครที่เก่งและ perfect ทุกอย่าง ไม่มีใครรู้ทุกอย่าง เนาะก็ต้อง อย่างกลุ่มของพี่แตนพี่แตนพี่อ้อเขาก็จะมีสูตรมีความรู้ในเรื่องของ การทำเครื่องแกงเนาะ อย่างที่เคยพาไปดู แล้วส่วนของป้าเล็กนะคะป้าเล็กก็มีภูมิปัญญา เรื่องการทำปลากุเลาเค็ม การทำกะปิการทำน้ำเคยนะคะก็ ทีนี้ เราก็เอามารวมกันเช่นนะอย่างณวันนี้ที่พามาดูก็คือการแกงเหม็งมะพร้าวเนี่ยเราก็ใช้เครื่องแกงของกลุ่มพี่แตนสูตรแม่ย่าที่พี่แตนเคยเล่าให้ฟังเรื่อง story ที่ เรื่อง story ของสูตรที่มาของสูตรเนาะ แล้วก็ใช้กะปิของบางสนนะคะ ที่บอกว่าใช้กะปิของบางสนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางสนไม่ได้มีคนทำกะปิอยู่แค่พี่ป้าเล็กคนเดียวเนาะก็ยังมีป้านั่นป้านี่พี่นั่นพี่นี่เพราะว่าชุมชนเรามีของดีคือทำกะปิเพราะว่าเราเป็นชุมชนชายฝั่งเนาะเราก็จะมีประมงชายฝั่ง ที่ได้ของสดกินของสดนะ แล้วก็เมื่อกี้ที่เมื่อสักครู่ที่พี่เป้เล่าให้ฟังว่ากุ้งเคยบ้านเราอ่ะสีสวยกว่าเนื่องจาก ลักษณะของอ่าวลักษณะของน้ำวนหรืออะไรใดๆแบบเนี้ย ใช่ป่ะอันเนี้ยมันเป็นจุดเด่นมันเป็นเสน่ห์ของบางสนที่ทำให้ได้กะปิสีสวยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูพี่เป้ทำแกงเหม่งมะพร้าวหรือว่ากะลาอ่อนมะพร้าว ไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูว่าหอยผู้กันเป็นยังไง เนาะ โอเค เรามาดู อุปกรณ์วัตถุดิบนะคะอันนี้เหม็งที่เราลวกแล้วนี่ลวกแล้วใช่ไหมพี่เป้
ลวกแล้วลวกแล้ว
มีเป็นเหม็งที่เราลวกแล้วเมื่อกี้สักครู่ที่พี่เป้นั่งเชาะเหม็งอยู่เชาะเหม็ง <laughs> แล้วก็อันนี้ก็คือใบมะกรูดที่หามาจากหลังบ้านเราเนาะ
หลังบ้านพริกก็เหมือนกัน
ทุกอย่างก็จะแบบว่าพี่ก็เหมือนกันก็คือปลูกกันเอง วันนี้เราขออนุญาตใช้กะทิขวดหน่อยนิดนึงเพราะว่าเรามาแบบเร่งด่วนเนาะแล้วก็กะปิบางสนของเราและนี่เครื่องแกงของ บางสนเหมือนกันเครื่องแกงของพี่ กลุ่มพี่แตนนะและนี่ของเด็ดเราก็จะเปิดให้เห็นหอยเชือบนี่เป็นหอยที่เราแกะแล้วนี่เราลวกแล้วใช่ไหม
<laughs> หอยภูกัน ลวกแล้วลวกแล้ว
ลวกแล้วแล้วเราแกะเตรียมเอาไว้นะโอเคแล้วเราก็ปิดหอยก่อน เพราะว่าเพื่อความสะอาดไปเราไปดูแกงกัน เลยจ้า เธอจุดแก๊สยัง พี่เป้เขาจะ เคี่ยวกะทิก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรา
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
สักนิดนะ
อันนี้ใส่สักนิดหนึ่งก่อน
เคี่ยวก่อน
เพื่อจะเอา นี่เลยเอาใส่ เพื่อจะใส่
ใส่เครื่องแกงเลยจ้า
ทำให้น้ำหอมก่อน
นี่เราแกงแค่ไม่เยอะนะเราแกงโชว์
เครื่องแกงกะปิ
เราแกงโชว์ มาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว
อ่า หอม
ของกินแล้ว
อ่า แล้วอะไรนี่คือสัญญาณ
อืมมาแล้วได้แล้ว
เธอดูสีเครื่องแกงเธอดูสีเครื่องแกงซะก่อน
อืม นี่เราจะกันไอ้
เครื่องแกง ของกลุ่มอ่ะสีสวย รส กำลังดีรสจัดจ้าน
อันนี้เราก็จะเติมน้ำไปนิดหนึ่ง
อ่า น้ำเนี่ยเราแทนหางกะทิไง เพราะว่าเราเนี่ยใช้กะทิกล่องวันนี้บอกแล้วว่ามาแบบ ฉุกละหุกมาแบบ สายฟ้า
อืม
<coughs>
<laughs>
เฮ้ยกลิ่นดีว่ะ
กลิ่นใช้ได้นะ
อืม
สี สวยเลย
สวยเลย
นี่แหละน้ำพริกชุมชนเรา
เออ
ข้อเด็ดของเขาคือว่า
เด็ดเด็ด เพราะความใหม่ไง
เรื่องของจี๊ดจ๊าด
เออความ
รสชาติจัดจ้าน
ซาบซ่าเขาเรียกว่าความจัดจ้าน
แซ่บ อืม จัดจ้าน
เครื่องแกงอะที่หอมอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีสารกันบูด
ใช่
สอง
เราทำสดสด
เราทำสดใหม่
อืมสดใหม่
บางครั้งเนี่ยเหมือนกับว่าลูกค้าอาจจะต้องรอนิดนึง สักวันหนึ่งหรือ2 วันอะถึงจะส่งได้เพราะว่า เราไม่ได้ทำค้างไงเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีแบบเป็นเครื่องจักรใหญ่โตหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วก็
อืม ใช่
วัตถุดิบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นกระชายเป็นขมิ้นอะไรอย่างเงี้ยเราเอาจากชาวบ้านแล้วบางส่วนก็คือ อ้อเขาพี่อ้อเขาปลูกเองเนาะเขาก็ปลูกแบบ ปลอดสาร
ปลอดสาร
เขาปลูกแบบปลอดสารเพราะ
ไม่ว่าจะเป็นพริกตะไคร้
เออใช่ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือ
ข่า ขมิ้น ปลูกเองหมด
ถูกต้อง
อืม
ปลูกเองด้วยแล้วก็ซื้อจากปู่ย่าตายายใกล้ๆบ้านไง
อืม ใช่ เนี่ยพอเดือดพอเดือด
มัน อ่ะพอเดือดพอเดือด
พอเดือดแล้วก็ใส่
พอเดือดแล้วเราเดี๋ยวชวนคุย
เนี่ยใส่หอยลงไป
ใส่หอยลงไป
อันนี้เป็นหอยผูกกัน
เนี่ยหอยผู้กันตัวชูโรงยังไม่หมด
เนี่ย ชูโรง
ยังไม่หมด อีกสามหอย
<laughs>
อีกสามตัว
อ่า ทีนี้ก็ใส่เมงมะพร้าวลงไป
อ่า ใส่หมิงมะพร้าวแล้วจ้า
ใส่ไปได้เลย
เออ ทีนี้ แกงกลืนน้ำลาย แกง แกงของแกงกะทิ ของทางใต้ใต้บ้านเราเนี่ยเขาจะไม่กินแบบที่แตกมันนะ
ใช่
แกงเหม่งมะพร้าวเนี่ยก็เป็นแกงแบบเหมือนแกงกะทิสดแกงไม่แตกมัน
อืม เหมือนแกงกะทิสดใช่
ก็มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมการกินของแต่ละภาค
วัฒนธรรม ใช่ฮะใช่ฮะ
เนาะ
นี่
อย่าง
นี่แป๊บเดียวก็สุกแล้ว
แป๊บเดียวสุดแล้วเพราะเราลวกเอาไว้แล้วไง
ลวกไปแล้วพอน้ำเดือดพุ่งเดี๋ยวเราก็มา เพิ่มอันนี้เข้าไปเพิ่มเข้าไปแล้วพอเดือดเดือดอีกทีก็
เพิ่มเราต้องเพิ่มหัวกะทิเข้าไป
ปิดไฟได้เลย
คือเขาเน้นกินแบบขลุกขลิก
คลุกคลิก
ข้นๆน้ำขลุกขลิกแบบนี้ ทีนี้ ว่าจะเล่าให้ฟังว่าอย่างพวกแกงเขียวหวานเหมือนกัน ถ้าอย่างบางสูตรอะอย่างภาคกลางอะบางทีเขาก็จะกินแบบกะทิต้องแตกมันเนาะมันจะอร่อย
ใช่
จะสวยแต่อย่างภาคใต้บ้านเราเขาก็จะไม่ชอบ แตกมันอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าวัฒนธรรมการกินของแต่ละภาคไม่เหมือนกัน ก็ความชอบไม่เหมือนกันเนาะแต่ความอร่อย ก็
แตกต่างกัน
แตกต่างกันแล้วก็ขึ้นอยู่กับลิ้นคนความชอบของคนด้วย
อืม อืม แต่ขึ้นกับน้ำพริกด้วย
นะ ขึ้นกับน้ำพริกด้วยใช
แล้ววัตถุดิบที่เราสรรหามันของสดทั้งนั้นเลย
่ ถูกต้องถูกต้อง
มะพร้าวก็สอยมาจากต้นเอง
เอ อ
มะพร้าวจากสวนตตยา
ใช
นี่
่
แล้วก็หอยภูกันก็มาจาก
หามาเอง
หามาเองจาก
ท้องทะเล
ไม่ใช่ในคลองทะเลแต่ในป่าจาก
เออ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  ป่าจากป่าจาก
ในป่าชายเลนที่เนื้อที่ประมาณ1,000
เพราะว่า
ไร่ในสองฝากฝั่งของคลองบางสน
เออ
เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากโดยเฉพาะในหมู่ของตำบลบางสนเราในชุมชนบาง
เนี่ยคือ พี่เป้อย่างเงี้ยเนี่ยขอถ่ายหน้าพี่เป้นะคืออย่างเงี้ยเราควรที่จะ
อืม ครับ
อนุรักษ์
และส่งเสริม
ถูกต้องมันเป็นครัวของเราอ่ะมันเป็นครัวของโลกอ่ะ
ครับ ก็อย่างนี้ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมของเราอ่ะการท่องเที่ยวอ่ะโดยคุณสมโชคหรือหลายๆท่านที่เข้าไปเนี่ยก็ไปงมหอยพองมหอยแล้วก็ในเรือก็ตั้งน้ำร้อนเลยใช้เตาปิกนิกไป
ค่ะ อ่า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 
งมหอยมาล้างล้างน้ำเค็ม
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
ล้างน้ำแล้วก็เอามาลวกลวกแล้วจิ้มกินเลย
อ่าอ่า เออ
จิ้มกินเลยสดอร่อย
อย่างนั้นได้อารมณ์เนาะฟิลได้ฟิลได้ฟิล
กินได้ แล้วถ้าได้ตัวเล็กมา เรามา ปล่อยที่อื่นอีก
เออเออ
เพื่อขยายพันธุ์ในป่าชายเลนในจำนวน1,000 ไร่เนี่ย ให้มันมีหอยเต็มพื้นที่มีกินตลอดไป
เออ อืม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 
ครับ อ่ะ
จริงด้วยจริงด้วยอ้าวเราใส่หัวกะทิเพิ่มไปแล้วนะคะเพิ่มความมัน
นัวหน่อยนะ
อ่ความมันความนัวมันกว่านี้ก็พี่นี่แหละ
อืม <laughs>
วันนี้ที่ขออนุญาตใช้กะทิกล่องก็อย่างที่บอกแต่ว่าปกติเนี่ยถ้าบ้านเราเนี่ยเราก็จะคั้นเป็นกะทิสดกันนะเนาะ เพราะว่ามะพร้าวบ้านเรามันก็เยอะ นี่เลยครับ
นี่พอเดือดอีกสักครู่หนึ่งก็ เดี๋ยวเราเตรียมใบนี้ไว้ก่อนก็ได้
เตรียมใบไม้เตรียมใบไม้
เตรียมใบไม้
เตรียมใบมะกรูดเตรียมพริกเอาไว้ครับ เดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟได้ เนี่ยแหละพ่อครัวพื้นบ้านพ่อครัวบ้านๆของเราเราทำกันแบบ ดิบๆเถื่อนๆเลย
เดี๋ยวต่อไปต้องไปติดตามใน คลิปต่อไป
อ่า
เราจะไปปรุงอาหารเมนู ของพื้นที่เรา นะครับชุมชนของเรา
ที่ไหนที่ไหน
ที่สถาบันอาหารแห่งชาติกรุงเทพ
โอ้โห เฮ้ยเราไปถึงขั้นนั้นกันแล้วนะเนี่ยนะ
ไปวันที่21 22 20 21 22 3 วัน
ยิบ เออ
วันที่ 22เราไปประกวด เราในกลุ่มของเครือข่ายการท่องเที่ยวหรือ
เออ
ชุมชนบางส่วนเราเนี่ยได้ถูกคัดเลือกแล้วก็ถูก
เออ
เข้าไปแล้วว่าเป็นหนึ่งใน13ชุมชนทั้งประเทศ
โอ้ Amazing ว่ะอืม อ่า
แล้วถ้ามีโอกาสถ้ามาหากว่าเรื่องสตอรี่ที่เราจะไปเล่าเรื่องที่กรุงเทพ ให้กับทางท่านอธิบดีฟัง
โอ้โหนี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ย
นะครับ ไม่ธรรมดาต่อไปเราก็จะไปเรื่อง
เออ
ถ้าผ่านอีกรอบหนึ่งเราก็จะไปร่วมแถลงข่าว
เออ
อาจจะกับรัฐมนตรีหรือท่านใดท่านหนึ่ง
เฮ้ยไฮโซว่ะนี่แบบว่าเรา
อันนี้จะเป็นในเรื่องของเมนูซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ประจำถิ่นด้วย
เออ เรานี่จะ ไปถึงขั้นระดับประเทศกันแล้วนะ
ตอนนี้ไปประเทศแล้วตอนนี้ติดประเทศแล้ว
อ่า
1 ใน 13ติดอันดับ1 ใน 13 ของประเทศแล้ว
อ่า 1ใน 13 แล้วอะเธอทุกคนนี่มันไม่ใช่ธรรมดาใครไปมั่งไหนบอกได้ไหมใครไปมั่ง
ก็มีพี่เป้
มีพี่เป้หนึ่งละ
แล้วก็แม่วาชิ
ขาดแม่ไม่ได้นะ
แล้ว กับแม่ไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขาดแม่เดี๋ยวลูกเหงา
แล้วก็ คุณน้องหรือคุณสมโชค
เออคุณสมโชคแล้วก็
แล้วก็ ทาง แม่แก้ว
ทางแม่แก้วแม่แก้วนี่ก็ทำกับข้าวอร่อยนะจ๊ะ
แม่แก้วซึ่งเป็น ครัวของที่
เอ่อ โฮมสเตย์
ของ โฮมสเตย์บ้านไม้ชายคลอง
ค่ะ โอเคโอเค
นี่เราไปรังสรรค์เมนูอาหารให้เป็นในเรื่องของชื่อเสียงให้ของจังหวัดชุมพร
เราจะไลฟ์สดกันนะวันนั้นนะเออ
จะไลฟ์สดแล้วก็จะเป็นในเรื่องของเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ระดับประเทศ
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ธรรมดาเลยเว้ยแม่วชิเว้ย แม่วชิและบางสดเว้ยอ้าวชิมชิมชิม
อ่ะชิมหน่อยไหม ชิมหน่อยไหม
โอ้ยน่าแซ่บเว้ย อันนี้ซ้อมมือซ้อมมือไป
ซ้อมมือซ้อมมือ
ซ้อมมือไปงานซ้อมมือไปงาน
ซ้อมมือเป็นไง
เราจะได้ ไอ้นี่กลับมาไงเราเผื่อว่าเราจะเข้ารอบ6ใน 13ที
เห ลือ6ทีม
เหลือ6ทีมใน 13 ทีม
6 ทีมก็ได้ร่วมแถลงข่าว
เออเออจะดังกันใหญ่แล้วเว้ย
เดี๋ยว เรา
เรามาชิมกันพี่เป้
ต้องลอง
ต้องลองต้องลอง
เดี๋ยวเปิ้ลลองก่อนนะ
แม่วชีลองก่อนนะจ๊ะ
นี่ มาถึงที่บ้าน นี่มันต้องมีหอยด้วย
เออนี่ฉันมีหอยไหมเนี่ย
มี
เธอเธอดูเธอดูเธอดู เธอดู
นี่
เดี๋ยวนะ หอยหอย
ผู้กัน
ผู้กัน
แกงเมงพร้าวหอยภูกัน
แกงหมิงพร้าวหอยผู้กัน
อืม
อืม มันหวานละมุน
ละมุน กลิ่นหอมเคยกะปิ
อืม
ของหน้าทับ
กลิ่นเครื่องแกง
เครื่องแกงเด็ดเลย
เออ
นะเครื่องแกงเด็ด
อุ้ยตายแล้ว
สมกับที่เข้าเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ใช่ใช่ อ่ะพี่เป้เธอกินอีกทีดิ
นะก็ถือว่าเป็นวันนี้ก็เรามารังสรรค์ให้กับแม่วชิดูว่า เป็นเมนูหนึ่งที่เราจะไป ที่สถาบัน อาหาร
อาหาร
แห่งชาตินะครับที่กรุงเทพ
อืม
ทีนี้เราก็มาทำเป็นว่านี่แหละ ถามว่าทำไมสถาบันอาหารต้องเลือกให้เราเข้าไปตรงนั้น
อืม
เพราะว่าเรามันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชน
อืมอืม
เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนในพื้นที่นะครับที่มีความโดดเด่น และโดยเฉพาะตัวเขาเลยนะฮะแม้แต่มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวของบ้านสวนตันยาหอยภูกันก็เป็นหอยของป่าชายเลนในคลองบางสนเรา
อืม อืมอืม อืมอืมอืมเนี่ยธรรมชาติรังสรรค์มานะเนี่ย
นะครับ ธรรมชาติรังสรรค์สดสด
เออธรรมชาติรังสรรค์มาเนี่ย
สดจากป่าชายเลน
อืมอืมอืม
สักลองสักคำ
เอาสักคำ เครื่องแกงเนี่ยมันแบบ มันเผ็ดได้ที่นะ
มันนัว
เออ แล้วกลิ่นมัน
กิน
คือพี่เป้สังเกตไหมว่าถ้าเป็นเครื่องแกงที่เหมือนกับ
อืม
ใส่สารกันบูดอะ
อืม
มันจะมีความตีขึ้นของสารเคมีอะ
มาตีขึ้นใช่แต่นี่มันมีความหอมละมุน แล้วกลิ่น
ใช่ใช่
กลมกล่อม
นะ
แม้แต่รสชาติ
ใช่ใช่
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยเนี่ยอร่อยเลย
อืม
อยากให้ทุกคนนะได้ชิมจังเลยอ่ะเสียดายเนี่ยหอยพู่กัน
อืม อืม
เรากิน คือบางครั้งอ่ะพี่เป้จะบอกว่าไอ้ของที่มันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเนี่ย
อืม
บางทีเนี่ยในชุมชนเองอ่ะเราตัวเราเองเนี่ยเราเห็นทั่วไปอ่ะจนเรามีความรู้สึกว่ามันก็
อืม
คือแกงเหม็งไหมอ่ะ
อืม
อะไรแบบเนี้ยแต่ เชื่อไหมว่าเวลาที่เราเอา อาหารของเราเนี่ยเข้าไปสู่ โลกภายนอกเขาเรียกว่าอะไร
โลกภายนอก
มันไปสู่โลกภายนอกไปกว้างเปิดกว้างขึ้นอ่ะ
จะทำ เปิดกว้างใช่
เขารู้สึกตื่นเต้นกับอาหารจานนี้เว้ย
ตื่นเต้น นี่ถือว่าเป็นได้รับเกียรติเป็นตัวแทนของชุมชน
ชุมชน
ในตำบลบางสนและทั้งจังหวัดชุมพร
ใช่
ซึ่งนำเรื่องราวของจังหวัด ของดีๆ
อ่า
ของบางสนเนี่ย
อ่า
ซึ่งขึ้นไปเป็นคำว่าซอฟต์พาวเวอร์
อ่าฮะ
ในระดับประเทศ ขึ้นแล้ว นะครับดังนั้นก็คือว่า
ใช่
ตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะ ถ้าคุณจะกินแกงเหม็นมะพร้าวต้องมากินในกลุ่มสมาชิกเครือข่ายเราเท่านั้น ถึงจะเป็นของรสเด็ดแท้ๆ
อืม ใช่ใช่
เพราะเราใช้วัตถุดิบเหมือนกันหมด
ใช่ใช่
เพราะเราใช้มันแหล่งเดียวไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกก็มาที่เดียวกัน หอยภูกันก็มาที่เดียวกันกะปิก็มาที่เดียวกัน
กะปิ อ่า ใช่
มะพร้าวก็มาจากที่เดียวกัน
มาที่จากที่เดียวกัน
ซึ่งเป็นมะพร้าวน้ำหอม
อืม
กะลามะพร้าวจะกรุบ และมีหวานนิดหน่อย
ใช่ใช่ ใช่
นะครับเนี่ยจะกรุบ
เนาะเพราะว่าความเป็นมะพร้าวน้ำหอมเนาะกลิ่นมันจะ
กินกรุบ ครับเนี่ยความหอมกลิ่นจะหอมขึ้นมา
แล้วมันได้ความหวานอ่ะมันได้ความหวานของหวานธรรมชาติไง
หวานธรรมชาติใช่
อืมอืมอืม
นี่ถ้ากินกับข้าว เหลืองปลาทิว
เหลืองปลาทิว
สุดยอดเลย
เออเดี๋ยววันหลังเราขอมาคุยเรื่อง
เรื่อง
ข้าวเหลืองปลาทิว
ข้าวเหลืองปลาทิวใช่
ที่มาที่ไปน่าสนใจมาก
สนใจ
ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลย
นี่เราฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนะแค่นี้ก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวพี่เป้ต้องไปธุระ
นะ เอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ อุบไปก่อน โอเคโอเค ครับ
นะคะ
ครับ
เราก็
ต้อง
bye bye กัน ก่อนวันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กรุงเทพ
bye bye ก่อนโอเคครับ ครับ
โอเค
โอเค bye bye สวัสดีครับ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 
bye bye ขอบคุณค่ะพี่เป้สวัสดีค่ะ